สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกู๊ดช่องเล่าย้อนเวลานะครับ วันนี้ผมมีนัดกับพี่ท่านหนึ่งจะมาทำการแยกต้นลูกของเสน่ห์จันทร์ขาวกลายด่างนะครับ ซึ่งต้นแม่นั้นมีความสวยงามและกลายด่างอย่างมากเลยนะครับ จากจะไปดูว่าต้นลูกนั้นกลายขนาดไหน ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงล่ะก็ช่วยกดติดตามช่องเล่าย้อนเวลาด้วยนะครับ เราจะสรรหาไม้สวยๆ มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อดตื่นเต้นไม่ได้เลยครับ ระหว่างทางเดินไปร้านก็พบเจอนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาว แต่ต้นนี้ไม่ได้กลายด่างนะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวธรรมดา แต่ระดับของความสวยนั้นแทบไม่ต้องพูดเลยนะครับ งดงามทุกใบเลยครับ แถมเป็นฟอร์มกอ สอบถามเจ้าของร้านดูแล้ว ฟอร์มกอนี้ขายที่ 2,000 บาทครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ
นี่นะครับ จันขาวกลายนะครับ
ครับผมขาวกลายครับ
จันขาวกลายลายชัดเลยนะครับ
ลายชัดเจนครับผม
เราจะทำการแยกต้นลูกต้นนี้ออกมานะครับ ต้นลูกนี้ก็กลายนะครับ
กลายแน่นอน
เอาเลยครับผม
ลูกกลายแน่นอน
แยกเลยครับ
ครับ ยกขึ้นนะครับ
ครับนี่มืออาชีพทำให้ดูนะครับ มืออาชีพ นี่นะครับ ต้องเอามือเขี่ยดินออกก่อนนะครับเพื่อหา
ครับผม การลากขา
โคนหารากกันรากขาดนะครับ
หรือเราไม่ถนัดก็เป็นน้ำก็ได้
ใช้น้ำก็ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าน้ำออกเยอะไปต้นแม่เขาจะโทรมเยอะ ใช้น้ำแบบก็ได้ครับ
เจ๊เขาบอกว่าพวก ต้นจันนี่ ถ้ามีดอกนี่มันจะทำให้ต้นแม่ตายจริงไหมครับ
ก็มีส่วนนะแต่ก็ออกดอก2 ครั้งแล้วนะครับผมก็ยังไม่ตายนะครับผม
อ๋อเราควรตัดออกหรือว่าควรเก็บไว้ครับดอก
ดอกอ่ะถ้าคนผสมเกสรเป็นเก็บไว้ได้ครับผมตัดไม่ต้องปล่อยให้เขาเหี่ยวพอเขาแก่ดอกแก่ตัดออกเลยครับ
เก็บไว้ได้นะ อืม นี่นะครับ ต้นเล็กต้นนี้มีกี่ใบครับเนี่ย
ต้นเล็กต้นนี้มีทั้งหมด4ใบนะครับผม
สี่ใบครับ
4ใบต้นนี้
ค่อยๆเอาออกครับ นี่ ต้นโคนต้นนี้ก็สูงนะครับมีตาอยู่เยอะมากเลยนะครับ
จะไม่ใช่การตัดนะจะแงะออกต้นแม่เลย
ใช้การแงะนะครับ
ไม่ใช่การตัดเลยแงะออกให้เขาขาดออกจากแม่เลย
ให้เขาติดรากมาเยอะที่สุดนะครับ เพื่อโอกาสรอดจะได้สูงนะครับ มาแล้วครับ
ให้รอดแน่นอนครับผม
รอดแน่นอนครับ
รากเยอะครับ
นี่นะครับ
ไหลราก
เสน่ห์จันทร์ขาวกลายนะครับ นี่นะครับผม แน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถางเล็กนะครับ
จะมีลายขาวเนี่ยครับวิ่งสวนเข้ามานะครับ จากเส้นลายที่เกิดจากธรรมชาติของเขานะครับ